4 เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ จริงๆแล้วมีคนส่วนใหญ่เนี่ยถามผมถามหมอหยกเนี่ยบ่อยมากเลยเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งแล้วคำถามจะคล้ายกันนะครับอันแรกเลยนะครับเขามักจะถามเวลาที่เขาเป็นมะเร็งว่าสาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากพันธุกรรมไหมสาเหตุเกิดจากอาหารนั้นนี้ไหมสาเหตุเกิดจากอะไรผมจะตอบไม่ได้เลยทำไมรู้ไหมครับเพราะว่ามะเร็งเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุเฉพาะนะครับในปัจจุบันเนี่ยคนคนหนึ่งจะเป็นมะเร็งได้เนี่ยเกิดจากการอักเสบจากหลายๆด้านกระตุ้นให้มีการแบ่งเซลล์ผิดปกติเช่นบุหรี่แอลกอฮอล์นอนดึกความเครียดมลพิษต่างๆบนท้องถนนอาหารการกินที่มีสารเคมีเจือปนโลหะหนักที่มาจากอาหารทะเลโลหะหนักที่มาจากปลาหรือแม้แต่ฝุ่นต่างๆที่เราเห็นอยู่ในอากาศรวมถึงแสงแดดด้วยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเป็น10 10อย่างเลยที่รวมกระตุ้นให้คนคนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีการแบ่งเซลล์ผิดปกติแล้วก็กลายเป็นมะเร็งขึ้นมาดังนั้นถ้าจะถามใครก็ได้ทั่วโลกนะครับว่าเขาเป็นมะเร็งจากอะไรหมอส่วนใหญ่จะตอบไม่ได้เลยนะครับข้อที่2นะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเป็นมะเร็งแล้วเราจะต้องเป็นมะเร็งเสมอไปไหมไม่นะครับจากงานวิจัยพบว่าคนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยแม้ว่าจะมีพันธุกรรมเป็นมะเร็งก็ตามนะครับมีพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นมะเร็งแต่ตัวเองไม่เป็นมะเร็งก็ได้ถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงเช่นพ่อแม่อาจจะ สูบบุหรี่พ่อแม่อาจจะเป็นคนเครียดง่ายพ่อแม่อาจจะกินอาหารไม่เลือกพ่อแม่อาจจะอ้วนพ่อแม่อาจจะดื่มเหล้าพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่ขี้กังวลพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่ ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่แต่ตัวเราตรงข้ามกับพ่อแม่ทุกอย่างเลยแบบนี้ต่อให้พ่อแม่เราเป็นมะเร็งเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเหมือนพ่อแม่เราก็ได้ดังนั้นหมายความว่าเรากำหนดอนาคตในการเป็นมะเร็งของเราได้เกือบ 100% นะครับโดยการที่เราปรับพฤติกรรมและชีวิตของเรานะครับให้ลดความเสี่ยงให้มากที่สุดนะครับข้อที่3นะครับคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าการกินเนื้อสัตว์แล้วทำให้เกิดมะเร็งผมบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นคนทั้งโลกจะต้องเป็นมะเร็งคิดตามผมนะครับถ้าเราบอกว่าการกินเนื้อสัตว์ทำให้เป็นมะเร็งกินปลาก็เป็นมะเร็งกินเนื้อวัวกินเนื้อหมูกินอะไรก็เป็นมะเร็งไปหมดดังนั้นแสดงว่าตั้งแต่1ขวบเป็นต้นไปที่เราเริ่มกินอาหารจนกระทั่งปัจจุบันเรากำลังกินอาหารก่อมะเร็งใช่ไหมผมบอกว่าไม่ใช่นะครับในปัจจุบันนะครับเขามีการพิสูจน์แล้วว่าเนื้อสัตว์ไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งเพียงแต่ว่าเนื้อสัตว์ที่แปรรูปมักจะใส่สารบางอย่างที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเนื้อสัตว์ในปัจจุบันครับอาจจะใส่สารเร่งเนื้อแดงอาหารทะเลบางอย่างอย่างเช่นอาหารทะเลตามที่เก็บจากพื้นที่ใกล้ๆโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะมีสารประหลอดนะครับหรือว่ามีโลหะหนักต่างๆเนี่ยทำให้กระตุ้นการเกิดมะเร็งได้ดังนั้นนะครับตัวเนื้อสัตว์จริงๆไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งแต่สารเคมีต่างหากที่มากับเนื้อสัตว์เหล่านั้นต่างหากที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งนะครับข้อที่4นะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดก็คือ รักษามะเร็งเนี่ยรักษาปุ๊บต้องหายเลย 100% ผมบอกว่าไม่เสมอไปนะต่อให้คุณหมอเขาบอกว่าเราตัดก้อนมะเร็งออกไปแล้วทั้งก้อนไม่ได้หมายความว่าเราจะหาย 100% นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราตัดไปคือสิ่งที่เราตรวจเจอแต่เซลล์มะเร็งเล็กๆนะครับที่เรายังไม่แน่ใจเนี่ยเราต้องติดตามอาการดังนั้นใครก็ตามที่รักษามะเร็งแล้ว ต้องรักษาอย่างน้อยนะครับติดตามอย่างน้อย5ปีถ้าอย่างน้อย5ปีนะครับเราไม่เจอเซลล์มะเร็งแล้วเราก็สบายใจว่าโอเคโอกาสที่เราจะกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยน้อยลงทุกทีไม่เกิน 2% และประมาณนี้นะครับจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจมากขึ้นว่าเวลาที่เรามีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งหรือว่าเราจะกินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้มีความรู้มากขึ้นว่าเราอย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงอาจจะเป็นแค่ความเชื่อบางกลุ่มที่เข้าใจผิดเท่านั้นนะครับดังนั้นใครก็ตามที่กังวลเรื่องการกินโปรตีนกังวลเรื่องการกินคอลลาเจนกังวลเรื่องการกินเนื้อสัตว์นะครับสามารถกินได้ใครก็ตามที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเราดูแลสุขภาพอย่างดีเราก็จะไม่ได้เป็นแบบท่านแน่นอนนะครับรักทุกคนนะครับขอให้ คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคนทุกคนนะครับทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติใครก็ตามที่อยากทำบุญนะครับอยากให้ความรู้เหล่านี้นะครับถึงคนมากขึ้นนะครับสามารถกดแชร์ได้เลยนะครับส่วนใครก็ตามชอบความรู้จากหมอทีมกับหมอหยกนะครับก็ติดตามหมอทีมได้ใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr. Team นะครับส่วนหมอหยกจะชื่อว่า Happy Surgeon หมอสุขสันต์นะครับจะมีอยู่ใน Facebook เท่านั้นครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ที่ช่วยทำให้ชีวิตและสุขภาพในทุกๆด้านดีขึ้นสามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับใน YouTube Facebook IG TikTok ได้เลยนะครับส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยความรู้นี้ดีและสามารถช่วยให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้สามารถแชร์ได้เลยนะครับส่วนผมหมอทีมนะครับจะให้ทีมงานส่งความรู้เหล่านี้ถึงมือถือทุกคนที่กด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ